สบายดีสบายดีพี่น้องเมื่อวานีน้องพี่น้องสะดอนกะสีพากันมาตุ่มบักสลีแต่ว่าเอาอะไลรมาได้ไหมพี่น้องยังอะไล่รอื่นอ่ะสำหรับพี่น้องสำหรับบักสลีแมนมีทางอ่ะพอหักของน้องท็อปแล้วก็ทอักของทางสะดอนป่าขึ้นมาให้น้องท็อปเป็นอุปกระลในการเฮียนในมื่อวานี้เพื่อเก็เลยสั่งว่าส่วนหนึ่งให้ซื้อบักสลีเด้อดเบาเพลินนั่นอยู่ทางพุ่นเพป็นกำมัก เป็นที่ว่าแบบมักซ์ลี่เหนอ่ะแต่ว่าเพื่อนอยากเห็นทั้งหมู่ทั้งร้านว่าต้มมักซ์รีไปผาาพี่่านอกอยู่แถวคุ้มบ้านน้องชอบปีนี้ว่ะจ้ะก็เลยไปซื้อมากขึ้นสองพี่น้องเลอยอิหลา่ๆแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เน่นสะดอนเพิ่นกำลังต t a อันนี้ออกเลยสีต้มแมนกำลังตัด r t กำลังซ้อมสีต้มพี่น้องต้มทุกงนี้แหละแล้วก็สีเปรยยายพี่ยายน้องเนาะอื่นมดกะ ขอขอบใจลุงไหลายเดอ้อที่ว่าสดส,ส,สวยเนาะที่อุปการะาข้างหนองทออให้ขึ้นการศึกษาให้น <c oughs> ี่นนะขอบใจแม่ครับขอบใจลุงข่าเดอ้อขอให้ขอให้ลุงอ่สุขภาพแข็งแหนะ้งเนาะแล้วก็อัญยว <c oughs> อายุมันควรยืนเนาะหายเจ็บหายป่วยก็อยู่เป็นโฮมโบโฮมไซให้ดูให้น่ารักไปเดินเล่นเด้อกัขอบใจลุงไหลายสะดุกแต่ก็มีอยังตอบแทนเนาะมีจะข่ำขอบใจลุงเนาะปีมันเยอะต้มเนีท่างงานท่างวันไรก็สะดุดกับทีเอาที่ทงยาไงไปฝากแก้วคุ้มอะไรนี่เนาะ ไปจะได้การอดทาอดา่าไปเบืองคันตอนที่ต๊ะละจกะขันตอ,อ,อ,อนชอ,อ,อน้องทอปเสียไปยายเนาะแม่บ่อยทอปเอาปี๋ไปยายกันนองเนาะเอาเอาเลยเอาไปหจะนอยจากเบื่องต่อพี่นนองแล้วไขส่สะเดาพึ่นกระลักตัดไข่กระต้ต่มกันพียงเนาะขึ้นขน้ขนงา้สอนมันงาก่นพี่เนาะแก่พอดีเนาะหอสรีนีแตะฟางใหญ่ใหญ่ได้พี่นาใหญ่ใหญ่วจะเอาไปผ่าพี่น้องเนาะ กร้<ท>ายคนเนาะมันจะแดะดเนาะขนมจะเอาไปให้ซางกินน้ำซางกินน้ำนาขนมปั้นกนมีไอเจน,นำมา<อ>มาเอาใหม่ให้น้อง้ยแล้วมาดนใหม่เหจนี่้ยแกไม่นมันจะเจะุว่า ที่นังพ้นพคนต้มกับชื่อวาซุกแหละพี่น้องหมอนึงวันนี้เข้ากับสิพากกันมากายเซโต้เออหายเสซโต้ก็เลยกับสีคล้ายเออัวแมนพี่น้องเอาไปยาย่ที่ยายน้องอยู่อันหางเพื่อนเนาะให้ทุกคนได้กินน้ำกันเนาะเพราะวันรุ่งคนจะว่าให้ซื้อมาแล้วกับปั่นกันกินเด้อเพคนว่าซื้อมาอันต้มแล้วกับปั่นทีปั่นน้องกินน้ำกันหลายคนเพ่นว่าใจ่เป็นหลายๆเด้อลูกเร์ไใจตลอดเนาะ ปั่นกันกินผุลาพักสองพักสิเนอพลึงกจ๊ะครับจ้ะมพักหก่อน้วดซ้ำพักมัหาเราเป็นทุ่มเุ่รกว่างีะดิเอาปั่นหายานประมาณอ่าแค่รังแค่เทื่อนกมือวานเท่าไหร่เนาะ แเือนเนเือนบอกเือนนอกกับทีไห eh ้เลือนนกัประมาณสามพันกีเนาะองว้ปวเด้อไลยาอบ้านเนาะขอาวโดแสบจชดีเดากห็นไดมลูกแค่ถึงตันเด็กวะสนี

พากันเอาใส่ทงเรียบร้อยเลยเนาะนี่ตัวนี้กับเลือดอยู่ประมาณสองสี่หกแปดพักสะดอนกับเมียนกินอยู่เพื่อนเนาะแล้วก็เอาใส่ทงเห็ดเห็ดอยู่อันทงละสองพักเนาะแล้วกับทงเออถือเก้าทงปงมาปั่นกันกินผู้ละเล็กผู้ละน้อยเพราะว่าลุงเพิ่นกะซื้อให้ไลายพี่น้องเ่ากระปั่นพี่ปั้นน้องกินน้ำกันไลายคนเนาะให้หอดได้อยเทิงปรทุกผู้ทุกคนปลายห่อกระเซี่ยวไปใหญ่ให้พี่น้องเลยพี่ทุกคนป้าชาทุกวันยังปลายก็แบบซื้อเน้สลี่กันเถอะซื้อได้ซื้อได้ตัวเขาจะัดเลย นาะเอปดยุดพ้นข้นท so ือดีด <laughs meals> <ifer ens> <AT> ีก่อนน้นือดีวะหรื่อว่าเสร็จจะซ้องพักนำพ้นจับตัวแรกจับไปเนาะเออไปไปจนนี้ไปไหนเหรอเพื่อนตัดติงก่อนเอาไปเพื่อนตัดติงก่อนเอามาก็โผล่ไปากี่ผักเนาะลุงตัวเจ้าหน้าเช้ยมาหายได้หมักสลี่น่ะต่มอยู่เพือนน่ะเออ อู้สาวพนมาขายบอกสลีให้ปติงกันให้สติงกันโอ้ยเอามาปั่นกันกินปว่าลูกกันูใหญ่ใจดีเพิ่นมันซื้อหมักสลีมาผักทงเหมือหญ่เพิ่นก็เลยมาปั่นที่ปั่นห่องจิ้มกันหลายๆคนเด้เพิ่นว่ะ เออลูกสี่บาทค่ะบ่ซื้อมาแจกมาแจกบ่แม่นเพอนันเพ่อแจกเอื้อยแจกเนาะพอนันกับมาแจกเอื้อยแจกเนาะพอ่ันซื้อหมกสลีมาแจกต้มแหลเต็มลอยน้่นเองหมอบางใหญ่ปั้นยังกินผุลพักโซฟ้าทางปนดันใหญ่ทางเขาขายแต่ขอบใจเด้อมีสุขภาพแข็งแรงกัดขันแลกอ่ะ จริงเด็ดีๆกัให้มะโฮมก็เพิ่นนาไมีแหงสุขภาพก็แนภาพเจ็บปได้กูอมขายปวดมีขอบใจเด้อขอบใจลายๆอะเอาไห้เสบางเลยพี่นนองได้ปั่นกันกินพุละทงไปวันนี้ไปเผื่อปลาดาวตัวน้ำพ่นกไปหาตัวเขาจะปาขายมนขพี่น้อะแต่มันพ่นเอาเอาไปปั่นกันกินเี่ย้อยมันจะีาแต่พนไม่น้ำขวดแน่นะ này đào đây thì nhọn xuống nè nhanh như thuồng quên tôi hiểu mà bớt hơn bảo nhanh như vậy phải sao mùi còn thì nọ mà xử lý mò nữa mà huyền lắng thi gì để vì nọ mà hãy sao mùi mà để cái gì thứ phải hãy huyền เอลี่เลยพี่นอ้องเอาพ้นขึ้นบนเขาทั้งล้างบ้านทั้งหนาบ้านพุ่นพด่นบลจักประตูทางเขาแล้วอไม่บน<อ>ข้อในเป<อ>็ดน่ะเป็ดหน่อยได้ร้ายน่ะซื้อได้หมักสลี่<ห>นี่เด้อเด็กตัวสองข้งให้ล่ะหนะโอ้ยท่ยนยานะฮะมาเอาเอาอันต้มมาปั่นกันกินไม่พบนมาเอาหมักสลีล่ลูกมา อันนั่นอันต้มมันนั่นเด้ต้มอันหมอบใหญ่ก็เลยปั่นกันกินบุรุษภาคสองครับมักสลีเหรอพนหมักสลีข้าจ้าว่ะสลีข้าวขาวเนือลงเือยแม่เนาะหอยกับ่ท่านได้เบิรงนสักจับห่าท่านลักเกียดต้มเลยแหละเออสลีเหลืองข้าเจ้าปี๊ดใหม่แต่สวนของสักแกงคิวเล่นลายผู้ใหญ่ใจดีเพ่นนั่นซื้อให้เครื่องกระสอบก็เลยอันมัาไล่อันเด้์

เอาไปให้น้าซาวคันเลยพี่น้องให้พี่ใหน้น้องบั่นไกลเพื่อนเกี่ยงเนาะคั่นกันกินจะีผ่าเนะาะประเดวจะกินน้ำรังยิงอิ่มอยู่เนาะอิม่มซัทธาของลุงหก <c oughs> ใจหลายๆเด้อลุงเด้อให้เจ้าสุขภาพแข็งแหงเนาะอายุยืนยาวเป็นโฮมโพโฮมใจให้ลุงให้ร้านตลอดไป <จะ S 1> ลูกร้านกะบุ๊มมี่ยังต่อแทนลุงเกอ้ยมีแต่แบ่งปันน้ำใจที่ <c oughs> ลุงมี่หายเนาะหายพี่หายนองเพราะตุผู้ทุกคนได้กินน้ำกัน มักสลีอันมาแต่บป็ญย่างาต้มแล้วกปั้นกันกินผุราพักสองพักหม้อหนึ่งป้ามังในสวนพักง,งามงามพี่นอ้องแม่สักครั้งเราดูแต่แท้ม,ะะมักสลี่ปรนยน่างนี่นี่นะ ปิดมาแต้อนไหมไม่ลเด้อไมกลีมาหากับบุญคำบุญสู้เด้อบุญคำบุญสู้ลูกเนาะเงเด้อเ้นทองหลข่าทู่แุเน่พ้นหอยไวอยูน่นั่นน่ะเลาบอลงุูงๆอ่ะปลาเลิอดเล้าบอยูเฮื่อนสับสักคันบอกปลาเลิอดเนี่ยเด้อหาขว่ใ้นำสักคันดีเนาะปลาเลิอดเป็นบอยูเพื่อนซิมเบิงซิมเบืองหวานอยู่บอก เขาเจ Salvador, ียปิดแล้วเขาเจียมาหายเลยนะแชร์อยู่่เนมทัาะเขาจะปลูกอันแบบว่ามันโมแฮมขึ้นเลยข่อยต้มแล้วข่อยใส่อันพี่จังแล้วว่าใส่อันอ้อยน้ำเขาจะว่าอ้อยที่นี้นะเออมันหอมหอมอยู่บ่ล่ะข่อยท่านไหนกินสาวดัต้มชุกแล้วก็เอามาย้ายเมื่อจะสิกินกำลังเมียนอู้เราเราสิปลูกกันนั้นแล้วเนาะมึงเนี่ยนั่น กําลังเหรอก็สิไปปลูกี้จ้ะอืมทีมงานจะเป็นกาลังพักกันเมียนใหม่พี่น้องจัดสรรความเป็นระเบียบอย่าห้อยใน่นหัวบ้านง่ายมันขึ้นได้มันจะงามเด้อเออเอาล่องอะไรเอาลงให้มันไก่เงามะม่วงนี่พี่น้องอันค้อนใหม่ดอกอันเฮาวบด้ใส่ยัางนอสตรอลกับเสียบมาป้าไว้อยู่ในแคมมันหัวบ้านเลย

สู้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 เขาดินแล้ตีจ่อันตีจูบเขาดินโปรตีนโปรตีนออกเลยได้ๆเรื่องม่ไงว่าวาถากำไปเบลเบลอส่ข่วแห้งเด็ดเอ่อเอ้าหรือว่าห้องงานถึงปีเนาะวันนี้เขาจะันี้เด็อาเอาจากาไปเจอเนายสุดเขาเ

เย้เย <Yeah>, yeah. <Yeah. S 1> ่เลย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 ไปได้พ้นเอ้ยมันกิ่งครับค้าเลยวั <laughs> ยังมีร้านพิการค้าฮัก <laughs> มันบวแพ่แห้งประด้บยวทัชหน้าเนาะ รจจได้เงนาปานเลยาที่นหงาเนงานที่เ็นเกงขนาดพี่น้องมึงนค้อนใหม่บางใหญ่ก็สามารถงัดได้แรา่นไ่ใจก็สอบมั้ยเนี่ยนนีแหงใจยังจมามีแหงใจมีผู้เชี่ยวาญพรผู้เชี่ยวแงงเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็อะไรว่า กแฝบแฝดพี่น้องมังสวรีใหม่ๆจากบรนย่างเนาะปล่อยว่าเจ้าคุณยายใจดีที่ซื้อมอาฝากที่ดีกวนตัวตัวดูนด้ี่นะองสบัยคลคิปนี้เนาะสบายจากจิตคอบปี้แบบชมนิเด้อ,อร์ขอบคุณทุกไลท์ทุกเมนเนาะผ้ากดไลค์กดติดตามใน่องครอบทิ้งสวรรค์สนีเด้อไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้นตตอง,องสบายดีบ๊ายบาย